วันนี้น้องพิซซ่าก็มาเที่ยวสิรินพลานะครับ Resort and Restaurant นี่คือด้านทางเข้านะครับ ด้านหน้า เข้าไปก็เลี้ยวขวานะครับ เจอเลยครับสิรินพลา
ฮะ
เข้าเช็คอินประมาณบ่าย
สระว่ายน้ำ
2 โมงห้องพักที่สิรินพลานะครับ เป็นห้องพักโรงแรมที่ค่อนข้างจะเป็นส่วนตัวมากๆนะครับ แล้วก็มีสวนน้ำเด็กที่สร้างใหม่สวยมากเพิ่งเสร็จเลย
มันแรงอ่ะ
เป็นที่โด่งดังใน TikTok ด้วยนะครับ ซึ่งจะเปิดให้เล่น 2 รอบนะครับ เฉพาะสระเด็กนะฮะ เป็น 2 เวลานะครับ แล้วก็มีหลายสระนะครับสระอื่นก็สามารถเล่นได้ตามเวลาปกตินะครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เช็คอินนะครับ
คืออะไร
เราก็ใช้เวลาตรงนี้ในการ
DDENRAKL
สำรวจนะครับ
O
รอบๆโรงแรมกันเลย
ป้านั่งนะ
ไปกับน้องพิซซ่าเลยครับ
เอานัง ป้านี่มันตกน้ำได้ด้วยนะ
จริงเหรอ อะไรหรอ
ป้ามันก็ตกน้ำไหม
นะไปละ
ถ้าทำไมเขาทำตายอ่ะ
ที่นี่ยังไม่เปิดให้บริการสำหรับบุคคลภายนอกได้มาเล่นน้ำนะครับ ได้เฉพาะลูกค้าในโรงแรมเท่านั้นนะครับ ซึ่งโรงแรมนี้ก็ใกล้บ้านน้องพิซซ่ามากๆ แต่น้องพิซซ่าก็อยากจะมาเล่นน้ำที่นี่ก็เลยต้องจัดซะหน่อยแล้ว
คืออะไรอ่ะ
อยู่กันที่นี่กัน2 วัน 1 คืน ลองไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็เป็นบริเวณชายหาด
ป้าปู
ของโรงแรมนะครับ แล้วก็มีร้านอาหารอยู่ด้วยนะ เปิดตอนเย็น
ตายไปแล้วเหรอ ลงน้ำไปแล้วเหรอ ป้าขึ้นไปแล้วเหรอ ขึ้นไปแล้วใช่ไหม ก็ตกเลย
สามารถติดต่อสอบถามห้องพัก ราคาได้ที่เพจสิรินพลา รีสอร์ทแอนด์รีสอร์ทได้เลยนะครับ
ไหนเธอเอานิ้วจับเหรอ
จับ
ไหนนิ้วจับไง เฮ้ย
เดี๋ยวให้มันเดินมา
เออโอเค
เดินได้ไหมวะ
ตอนนี้น้องพิซซ่าก็ชอบหอยทาก
เออเดินได้
snail มากๆนะครับเล่นทุกที่เลย
เดินได้อยู่
มันไม่ออกมาเหรอ
มันก็ออกมาแล้วล่ะ
ไม่ออกมาอยู่
ใช่ใช่
ทำอะไรอ่ะ
ฮะ เฮ้ย
อันนี้เอาไว้ทำอะไร
ใช่ไหม
เอาไว้สูบบุหรี่ใช่ไหม
ไม่สูบบุหรี่ใช่ไหม
แต่ดูที่มันร้อนไหม
ใช่ใช่ใช่ ร้อนหรือเปล่า ร้อนหรือเปล่าลูก วันนี้พิซซ่ามาสิรินพลาแล้วนะครับ โอเค ไหนข้างในมีอะไรบ้าง พาป๊าป๊าไปดูสิ
นี่
นี่แม่แป้งนอนอยู่นะครับ เฮ้ย ฮะ โอ้ห้องน้ำนะครับ <laughs> ทำอะไรในนั้นน่ะล้างมือยัง จับหอยทากมาล้าง นี่พิซซ่ากับแม่แป้งเฮ้ย มีชุดว่ายน้ำกันนะครับ มาลูกมาเร็ว
หอยทากเหรอ
อืม
เมื่อกี้ฉันเห็นน่ะ
เออ
เด้ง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  Q R S T U V U R A B C ลงมาเล่นไหม
ฮะ
ลงมาเล่นเลยไหม
ลงสิไม่ลงได้ไงโอ้ยลึกปะเนี่ย เธอลองดูสิลึกไหม <laughs> เป็นยังไงบ้าง น้ำลึกไหมลูก <laughs> โดดมาหาป๊าป๊า
ใช่ที่มันจะบินเลย
เหรอ โอเค
ถ้าอยากเล่นสไลเดอร์
เฮ้ <laughs> ใช่ไหม
เจอไหมว่า
โอ้
ใช่ มันเยอะแล้วอ่ะ
ใช่ไหมลูก ตรงนั้นน้ำลึกหน่อยนะ หนูอยากเล่นไหมสไลเดอร์อะ ฮะ
แต่มัน
อะไรนะ ใช่ใช่
อัน เอ๊ะอันนี้มันสนุก เอ้ยอันนี้สนุกเออ
ใช่ไหม
อันนี้มันสลาย
เหรอ อู้ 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 โอเค น้ำลึกมากเลยซิสต้า เออ
ไปบ้านนี้ดีไหม
ไม่ค่อยลึกไหมอยู่กับป๊าป๊าไม่ต้องกลัวนะป๊าป๊าดูแลหนูเอง ซ่าระวังตกขึ้นตรงนั้นได้เหรอ เดี๋ยวป๊าลงไปรอแป๊บนึงนะ โอเคไหม โอเคไหมลูก <laughs> เดี๋ยวป๊าลงไปรอก่อน เอาป๊ารอป๊ารอ ไม่ต้องห่วงป๊าจับ มา พิซซ่ามาแล้วมาแล้ว
เทมาเลยน้องพิซซ่าหมุนหนึ่งรอบ
ว้าว ป๊าลงป๊าลงป๊าลงมาแล้ว ลงมาแล้วลงมาแป๊บนึงแป๊บนึง โอเค ป๊าลงมาอ่ะลงมา ลงมาเลยลงมาเลย พอยัง
แล้ว มันสูงมันเล็กมันน้ำมันเป็นเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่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 พอแล้วพอแล้ว
ได้มันก็
ไม่ใส่หรอ
เขายังเชื่อเขาไม่ใส่เลยกันหมด
เฮ้ย เอาละก่อนถึงเวลาคุณโชว์ อ่ะลงไป
ไม่ลึก ลึก น้ำมันไม่ลึกกลัวอะไร
ฮะ ก็อุ้มขึ้นไง
ไม่เอาไอ้นั่นมา
ไป ก็ลึกแค่นี้แหละ เออ
อะไรด้วย
สรุปแล้วไม่ได้เล่นของเล่นเลยไปเล่นน้ำที่ไหนก็ได้
<laughs> ไปเล่นเครื่องเล่น
อ๋อนะไม่ได้ไปเล่นอะไร
ไปเลยลูกไปเลย ป๊าป๊ารับอยู่ป๊ารับอยู่
หนึ่งสองสาม
โอ้
แค่นี้เองเห็นไหมน้ำเตี้ยไหม
เป็นไรไหม
น้ำเตี้ยจังเลยใช่ไหม
เย้ อ่ะลูกยืนลูกยืน เย้ มาลองดู เฮ้ย เฮ้ย ทำได้ไหม เฮ้ยเหมือนบ้านบอลเลยนะ <laughs>
E F.
เฮ้ยตรงนี้น้ำอุ่นนะ
น้ำร้อน
<laughs> พิซซ่าแม่มาแม่เรียกแล้ว พิซซ่าแม่เรียกแล้วลูก ลูกมันวิ่งไปหาน้ำเข้าตา <laughs> บ้าลงไปก่อนเหรอ แม่แม่หนูลงไปรับแม่รออยู่ แม่รอรับอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ยแม่โดนปลาโลมา ปลาวาฬเพชฌฆาตขีดนะ ใช่ไหม
จะไปตรงนู้น น่าจะลอยเลย เอาเรื่องนี้นะ ทำไมอยู่ลอยจังเลย
<laughs>
นะครับจับเต่าแม่จับเต่าสิ เฮ้ยเฮ้ย ด้านในเขาเป็นแคทแหละ
หืม
พูดแบบแคทอยู่ไหน
เออมันแค่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับลูก
มัน
ใช่เขาปิดแล้วนะทุ่มหนึ่งอ่ะ อืม ครับ
มีเรือ SUP board ให้บริการชั่วโมงละ 300 บาทด้วยนะครับ
ใช่ไหม
ใช้พายในทะเลอย่างเดียวนะครับ
หือ
อันนี้ตกได้ไหม
อะไรนะ
อันนี้ตกได้เหรอ
ได้นะ
แล้วก็มีห้องฟิตเนสด้วยนะครับให้บริการ
เรื่องอะไร ปิดแล้วครับ
ป้าทำมันใส่แล้วใช่ไหม
ใช่เขาปิดเลย
ปิดเลยเหรอ
เขาไม่ให้เล่นนะ
เขาไม่ให้เล่นใช่ไหม
ใช่
เขาไม่ให้เล่นใช่ไหม
อือฮึ
เขาไม่ให้เล่นหรอก
ใช่นะ
เดินไปนู่นจะบอก อ้า
ลูกป๊าป๊าอยู่นี่ <laughs> หนูไม่หาป๊าป๊าที่ไหนเนี่ย มานี่เร็ว
ไม่ใช่
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร สวัสดีพี่เขา พี่เขายิ้มให้เนี่ย สวัสดีครับ <laughs> ไป เอาลูกไป รถไฟมาแล้วเหรอครับ รถไฟไปไหนครับเนี่ย รถไฟไปดูปลาหน่อยสิ
อะไร
ปลาโลมาหรือเปล่าดอลฟินหรือเปล่า ไหนไหนเธอมายืนตรงนี้สิ ผมยืนตรงนี้เลย
ลงน้ำไป
สวยไหม
ใครว่าไว้คะ
<laughs>
ไฟเลี้ยว ปัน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  อันนี้ลูกหัวใจเหรอ
ฮะ
ลูกหัวใจใช่ไหม
รูปหัวใจลูก
ไหนอะ
อันนี้ก็วันแรกนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิป2วันที่2ได้เลย